เอาติดขาแล้วทีนี้ติดขาแล้ว โอ้ยโอ้ยอ่ะยกไม่ได้ เอาพี่บ๊อบหาย เอ๊ะพี่บ๊อบไปไหนเนาะ พี่บ๊อบไปไหนอีกแล้ว โอ้ยพี่บ๊อบอยู่ตรงนี้เอง ดูค่ะ โอ้ยเข้ามาเลยนะพี่บ๊อบ ความซนค่ะแม่ๆตามภาษาวัยเด็ก โอ้ยพี่บ๊อบหายอีกแล้ว โอ้ย พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบหายอีกแล้วแม่จ๋าพี่บ๊อบหายไปไหน ดูค่ะแม่ๆตามหาพี่บ๊อบก่อน เสร็จพี่บ๊อบไปแล้วเด้อ พี่บ๊อบไม่เล่นด้วยแล้ว นู่นพี่บ๊อบไปนู่นแล้ว เอา ไปตาม ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาแอบดูสองพี่น้องเขาเล่นอะไร ฮะ สองพี่น้องเขาเล่นอะไรกันนะฮะ โอ้ยดูค่ะ สนุกใหญ่เลย พี่บ๊อบไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้พี่บ๊อบของหนูไม่ได้ไปโรงเรียนปิดเรียนค่ะ โรงเรียนปิดนะคะ เป็นเพื่อนหนูเลยวันนี้ดูค่ะแม่แม่ พ่อจ๋าไม่อยู่วันนี้สนุกใหญ่เลยสองพี่น้อง อุ้ยอุ้ย อ่ะพี่บ๊อบสวัสดีแม่แม่ FC ก่อนเร็ว พี่บ๊อบสวัสดีครับก่อน พี่บ๊อบ พี่บ๊อบสวัสดีครับโอ้ยน้องดื้อปะ
ดื้อแห้ง
น้องดื้อแห้งน้องเล่นคนเดียวพี่บ๊อบบอก เอา
ว่าไปตั้งนี้ละ
น้องเล่นคนเดียวเหรอ น้องเต็มกะละมังเลย น้องเล่นเต็มกะละมังเลยคนเดียวนี่เบิ้งเบิ้ง โอ้ยสนุกใหญ่เลยค่ะ
เป็นเตาเป็นเตาทะเลเลย
เป็นเต่าทะเลบ่แม่นะแม่ว่าเป็นอึ่งอ่างแล้วนี่แม่เนาะ คืออึ่งอ่างเหรอ
ยิ้มมือ
<laughs> พี่บ๊อบของหนู พี่บ๊อบสุดที่รักของหนู ดูค่ะ เอา
ตาเป็นยัง
อุ้ยดูอุ้ยรักพี่บ๊อบค่ะแม่แม่ค่ะ รักพี่บ๊อบกับพี่บ๊อบก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะแม่แม่ก็จะไม่ค่อยเล่นแรงเท่าไหร่ จะเล่นค่อยๆหนุนกอด โอ้ยกอดพี่บ๊อบดูค่ะ หนูรักพี่บ๊อบที่สุดเลย พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูเร็ว โอ้ยดู สุดเหวี่ยงไปเลยวันนี้ คนเดียวก็เต็มกะละมังแล้วหนู อุ้ยหนูรักพี่บ๊อบโอ้ยอาจุ๊บพี่บ๊อบด้วย จุ๊บอุ้ยดูค่ะแม่แม่ค่ะอ่อนโยนมากกับพี่บ๊อบ รักพี่บ๊อบที่สุดเลย หนูแบ่งพี่บ๊อบเล่นด้วยดูค่ะ วันนี้หนูใจดีหนูให้พี่บ๊อบเล่นด้วย โอ้ยดูสิดูสิ ดู
แม่น่ะคือ
อ่ะ Baby Shark เบิ้งเขาลองจากไหน
Baby shark baby
โอ้ยรักพี่บ๊อบพี่บ๊อบรักน้องบอ รักที่สุดเลยดูค่ะแต่ว่าพี่บ๊อบไม่มีที่จะลงแล้ว หนูคนเดียวเต็มกะละมังเลยค่ะเอา
นั่งเลย้
โอ ยดูค่ะ เต็มกะละมังเลยคนเดียวเนี่ย
วันหยุดบ่มีวันหยุดบ่ วันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียนนะ
ฮะ หนูไม่มีโรงเรียนแล้วพี่บ๊อบ <laughs> น้องบ่ไปโรงเรียนเลยนี่น้องคือเป็นแนวนี้น้องฮะ น้องดื้อบ่
แต่เช้าลุกมากินข้าวบ่ได้ลุกเลยเด้
น้องขี้ข้านไปโรงเรียนไหมเฮ็ดจังไดเอาน้องขึ้นรถรับส่งไปนำเด้อ รถรับส่งนักเรียนนะ โอ้ยมาเร็วพี่บ๊อบมาเร็วพี่บ๊อบ มาเล่นกับหนูเร็วดูค่ะ โอ้ย มาเล่นกับหนูแล้วพี่บ๊อบ ดูค่ะ มาเล่นกับหนูเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูดู ออนออซออีกแล้ว ออนพี่บ๊อบอีกแล้ว ออนพี่บ๊อบอีกแล้ว อึ่งอ่างนะคะวันนี้อึ่งอ่างอยู่ในโอ่งเนี่ยอยู่ในถัง
โอ้
วันนี้แปลงร่างเป็นอึ่งอ่างหนึ่งวันเด้อดูค่ะเล่นกับพี่บ๊อบสนุกเลย พี่ชายสุดที่รักของหนูโอ้ยดูค่ะออนพี่บ๊อบพี่บ๊อบมาเล่นกับหนูเร็ว
ไปนั่น
โอ้ย
ก็ได้
โอ้ย พี่บ๊อบดูค่ะ สนุกคนเดียวเลย เต็มถังคนเดียว
โอ้เหนื่อย
<laughs> พี่บ๊อบเมื่อยแล้ว เอา โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดู อ่ะพี่บ๊อบมาเล่นกับหนู
มันบ่มีมอง
หนูจะลอยน้ำให้ดู
จะหามกระดูกกระดิกกระพ่อ
หนูจะลอยน้ำให้พี่บ๊อบดูไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้ยดูค่ะ อ่ะ จะแปลงร่างเป็นปลาแล้วค่ะแม่แม่ดู ดู
ว้าว
สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย นี่ไม่ไปโรงเรียนนี่ฮะ ทั้งพี่ทั้งน้องนี่
โอ้
พี่บ๊อบก็โรงเรียนปิด
มือนี่เป็นโควิดบ่ได้ไป
โอ้ยพี่บ๊อบบอกว่ามื้อนี้เป็นโควิด โมเมนคุณครูปิดเนื่องจากว่าโควิดระบาด ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนครับว่าจั่งซี้บ่แม่นเนื่องจากเป็นโควิด โอ้ยพี่บ๊อบนี่ก็เว้าผิดเว้าถูกเด้พี่บ๊อบ โอ้ยโอ้ย
น้องบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
โอ้ย โอ้ย น้องสนุกคนเดียวน้องนี่ฮะ ฮะ <laughs> น้องคือมวนคนเดียว อะปลากระป๋องแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ปลากระป๋องปลากระป๋องว่าปลากระป๋องปลากระป๋องว่าปลาไปให้ไปหน้าอะไรคือปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วมันเป็นจังไดปลากระป๋องแล้วมันเป็นจังได กิโลวัตต์ต้องใส่มา
เลยเยอะ โอ้ยเพลงปลากระป๋อง เพลงปลากระป๋องของพี่บ๊อบอ่ะลองดังๆมาอ่ะเต้นน้ำเฮ้ยเร็ว
ปลากระป๋องปลากระป๋องว่า ปลากระป๋องปลากระป๋องว่าไปให้ไปหน้าคือปลากระป๋อง ปลากระป๋องแล้วเป็น
พี่บ๊อบร้องอะไรหนูไม่ได้ยินเลย พี่บ๊อบดูค่ะอ่ะ โอ้ยดู อ่ะเร็วๆพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูเร็ว ชวนพี่บ๊อบเล่นด้วยค่ะแม่อ่ะพี่บ๊อบแกล้งเดินไปนู่นซิน้องไปด้วยไหมอ้าว อ้าวดู โอ้ยรักพี่บ๊อบ รักพี่บ๊อบที่สุดเลยดูค่ะ อ่ะยิ้มหวานก่อนพี่บ๊อบยิ้มหวาน เอ้ย สนุกแท้สองพี่น้องนี่ฮะ ดูค่ะแม่
บ๊ายบาย
ความรักความผูกพัน ก็จะเล่นกับพี่บ๊อบไม่แรงเท่าไหร่ อ่อนโยนกับพี่ชายสุดที่รักดูค่ะพี่บ๊อบพี่บ๊อบไปไหนอีกแล้วพี่บ๊อบไปไหนอีกแล้วมาเล่นกับหนูก่อน พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูก่อน <laughs> ดูค่ะงอ พี่บ๊อบมาเล่นกับหนู ดูค่ะ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูแล้วดูโอ้ยพี่บ๊อบไม่เล่นแล้ว โอ้ย เฉพาะหนูก็เต็มกะละมังแล้วลูก พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูบ่อยๆนะ เอาพี่บ๊อบไปไหนอีกแล้วพี่บ๊อบอ่ะพี่บ๊อบหมอบแล้ว พี่บ๊อบ พี่บ๊อบแอบหนูทำไม ดูค่ะ ดู โอ้ย มาเล่นกับหนูเลยพี่บ๊อบมาเล่นกับหนูเลย ดูค่ะแม่แม่
นอนดีๆให้นอนดีๆไม่งั้นบอก
สนุกใหญ่เลย โคตรนะ โอ้ยดูค่ะ สนุกแท้
เนี่ยไม่
อ่ะเต้นแล้วดึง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  พี่บ๊อบไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นดู
อ่ะพี่บ๊อบโดดตุ้มคนเดียวเลย เร็วๆน้องไปแล้วเราแอบลงก่อนอ่ะเร็วๆเร็วๆอ่ะเร็วๆเร็วๆเร็ว พี่บ๊อบขอพิเศษคนเดียว <laughs> เร็วๆพี่บ๊อบมาแล้วพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมาแล้วเร็วๆ
ไปแล้วที่ขึ้นมาเล่นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดู ดู เวลาพี่บ๊อบเล่นคนเดียวไม่ได้ดู พี่บ๊อบจะเล่นคนเดียวไม่ได้นะ อ่ะ นั่งดูน้องเล่นทางนั้น นั่งดูน้องเล่นก่อน ดูค่ะดูแม่แม่ดูอ่ะพี่บ๊อบมาเล่นกับหนู โอ้ยมีการกวักเรียกพี่บ๊อบด้วยนะคะแม่แม่ อยากจะให้พี่บ๊อบเล่นแต่หนูคนเดียวก็เต็มกะละมังแล้วลูกเอ๋ย โอ้ยโอ้ย สองพี่น้องโอ้ยโอ้ย พี่บ๊อบหมอบเร็วเอาหมอบลงเร็ว เร็วอ่ะแกล้งก่อนแกล้งน้อง พี่บ๊อบหายไปไหนแล้วน้อง น้องจูพี่บ๊อบหายไปไหน โอ้ยโอ้ย ดูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่บ๊อบหายไปไหนอีกแล้ว พี่บ๊อบหาย เอ๊ะพี่บ๊อบไปไหนเนาะ พี่บ๊อบไปไหนอีกแล้วโอ้ยพี่บ๊อบอยู่ตรงนี้เองดูค่ะโอ้ยเข้ามาเลยนะพี่บ๊อบเข้ามาให้หนูเลยให้มาเล่นกับหนูเดี๋ยวนี้เลยดูค่ะ แอบไม่ได้เลย <laughs> ตามหาพี่บ๊อบใหญ่เลย เอาติดขาแล้วทีนี้ติดขาแล้ว โอ้ยโอ้ยอ่ะยกไม่ได้เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วหรอ
ดูสิความซน ความซนค่ะแม่แม่ตามภาษาวัยเด็ก โอ้ยพี่บ๊อบหายอีกแล้วโอ้ย พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบหายอีกแล้วแม่จ๋าพี่บ๊อบหายไปไหน ดูค่ะแม่แม่ตามหาพี่บ๊อบก่อน พี่บ๊อบหนูหายอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย ตามหาพี่บ๊อบเอาพี่บ๊อบหลบแล้วพี่บ๊อบโอ้ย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  ดูค่ะ พี่บ๊อบหนูหายไปไหน โอ้ยไปจ้าเอตรงนู้น โอ้ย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  มาเร็วพี่บ๊อบมาเร็ว มาเร็วพี่บ๊อบ อ่ะพี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบไปนู่นแล้วพี่บ๊อบ เสร็จพี่บ๊อบไปแล้วเด้อ พี่บ๊อบไม่เล่นด้วยแล้ว นู่นพี่บ๊อบไปนู่นแล้ว เอา ไปตามพี่บ๊อบมาดูค่ะเรียกพี่บ๊อบ พี่บ๊อบมาเล่นกับหนูก่อน เอ้ยดูพี่บ๊อบไม่เล่นหนูก็ไม่เล่นนะคะแม่ๆดูอะตูมพี่บ๊อบตูม <laughs> สนุกสนานอยากมีเพื่อนเล่นค่ะแม่ๆ ตามภาษาเด็กเนาะมีเพื่อนเล่นก็จะสนุกหน่อยอ่ะง้อพี่บ๊อบใหญ่เลยวันนี้พี่บ๊อบพี่บ๊อบเล่นกับหนูเลยเอาไปไหนละมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ดูเอาไปละค่ะแม่ๆไปละ แม่เรียก แม่เรียกไปแล้ว อ่ะพี่บ๊อบสวัสดีขอบคุณแม่ๆก่อนเร็วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ วันนี้แม่ธันวาก็เรียกน้องจูเข้าบ้านแล้วเล่นนานแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ